รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน การรถไฟแห่งประเทศไทย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาก ซุกี้ตีน้อย อร่อยไม่อั้น เที่ยงวันยันเช้า ต้นยาซอย 9 มากกว่าร้านขายยา คืออาชีพที่ทำด้วยแรงศรัทธา ราคายุติธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติ งานนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มีครับท่านผู้ชมครับ จากวิถีชีวิตจากประวัติศาสตร์ จากสิ่งที่ดีมีคุณค่ามีอยู่เดิมครับ วันนี้ด้วยคนรุ่นใหม่นำสิ่งต่างๆ เหล่านี้มาพัฒนาต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัยคือไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยว แล้วใช้องค์ความรู้สมัยใหม่ งานศิลปะ งานสื่อสารต่างๆ มารวบรวมสรรสร้างสิ่งที่สร้างประโยชน์ วิถีชีวิตความเชื่อความศรัทธา ขนหัวลุกเป็นไงครับ วิถีชีวิตคนไทยนั้น นะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับร้อยนับพันปีทุกสิ่งทุกอย่างมาหล่อหลอมรวบรวมให้มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยแนวคิดวิธีคิดองค์ความรู้สมัยใหม่จนทำให้งานธรรมดาที่น่าสนใจมากขณะนี้เวลากลางคืนสวยงามมากครับด้วยองค์ความรู้ด้านศิลปะด้านสื่อด้านแสงทุกสิ่งทุกอย่างผสมผสานจากสิ่งที่มีอยู่เดิม ด้านหลังผมคือ backdrop ครับ ด้วยแสงสียามค่ำคืนด้วยธีมของงานทำให้ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ น่าสนใจมากมีบางส่วนที่ทำให้ มีเช็คอินมีเซลฟี่ส่งรูปต่อเนื่องดังนั้นงานไม่ใช่จัดเพียงแค่การละเล่นปฏิบัติจึงทำให้งานนี้มีทั้งคุณค่ามูลค่ามีเรื่องราวให้เล่าขานและตำนานให้พูดถึงครับ ท่านดูนะครับนี่เป็น รถไฟเก่านะครับ แต่ใช้องค์ความรู้ด้านศิลปะ เพิ่ม lighting เข้าไป พอมิติกลางคืน มันน่าสนใจมาก ตรงกับธีมของงานคือขนหัวลุกครับท่านผู้ชม
ในขณะเดียวกันเนี่ยใน100กว่าปีเนี่ยก็มีกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะครับสืบเนื่องจนเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของประเทศไทยไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สะสมมาเป็นร้อยๆปีเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวอยู่แล้วนะครับเป็นสิ่งที่น่าแสวงหาเป็นสิ่งที่น่าจดจำและเป็นสิ่งที่น่าต้องไป ค้นพบไปเห็นกับตา
เทศกาลขนหัวลุกครั้งนี้นะครับเราพิเศษมีลูกชิ้นลงยันยันตัวนี้เป็นยันนะครับแต่โบราณมาเป็นณลือชา ตัวหม้อนี้ก็ลงเป็นยันต่างๆนะครับที่ว่ามีพุทธคุณเรียกว่าครอบในทุกๆด้านนะครับเป็นยันแต่โบราณมานะครับอย่างยกตัวอย่างนี้ก็ยันเป็นณโภคทรัพย์ประจุเสกในภาชนะนะครับทำเป็นของกินเนี่ยให้คนได้กินกันนอกจากจะอิ่มกายสบายใจแล้วก็เขาเรียกว่าได้เป็นมงคล
นี่คือไก่ย่างเป็นอาหารประจำถิ่นของคนไทย พื้นฐานเป็นอาหารทางวัฒนธรรม สร้างอีเวนต์สร้างงานสร้างเงิน ท่านผู้ชมครับ ท่านจะเห็นนะครับมีร้านเต็มแล้วก็ทำให้มีพ่อค้าแม่ขายขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม อร่อยมากท่านผู้ชมสุดยอด สุดยอดครับ อร่อยจริงๆ
สร้างความสุขให้กับประชาชนคำว่าประชาชนที่นี้ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวนะครับ ประชาชนตามชุมชนต่างๆ ที่อยู่ริมทางรถไฟก็จะมีความสุขและสร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจขึ้นไปในอนาคต เราเชื่อครับว่าการรถไฟสามารถไฮไลท์เรื่องนี้และสามารถสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนได้ครับ
นอกจากจุดที่จะเซลฟี่แล้ว บริเวณงานยังมีการละเล่นนะครับ เหมือนงานวัด มีร้านอาหาร มีชิงช้าสวรรค์ มีสาวน้อยตกน้ำซึ่งเป็นกิจกรรมเป็นวิถีชีวิต สำหรับ คนต่างจังหวัดหรือคนไทยเมื่ออดีตครับ
ครับจริงๆแล้วความเป็นมานะครับเพราะว่ามักกะสันเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นโรงงานลี้ลับมากเลยเพราะว่าคนนอกจะไม่เคยเข้าเลยนะฮะในโอกาสที่112 ปีนะครับมักกะสันนะฮะเราสร้างตั้งแต่ปี 2450 แล้วให้เกิดบริการใช้ 2453 ก็เข้า 112 13 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันมีอะไรเรื่องราวมากมายจริงๆแล้วนอกจากอุตสาหกรรมทางรางแล้วก็เป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมเพราะเรามีอาคารโบราณอย่างเช่นอาคารด้านหน้าที่ท่านเข้ามาเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่ามีอาคารรฟผ.รถไฟแผ่นดินปี 2465 ซึ่งวันนี้นับเป็น100 ปีแล้วซึ่งเดิมน่ะก็เป็นคลังถ้าเปิดปั๊บเนี่ยมันจะว้าวสำหรับคนข้างนอกที่ไม่เคยรู้จักเลยว่าเอ๊ะมักกะสันดูข้างนอกเหมือนกับสุสานรถไฟนะแต่เข้ามาจริงๆแล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมีอะไรกิจกรรมมากมายนะเชิญร้านอาหารจากทั่วประเทศดังๆเลยนะครับก็มาวางที่นี่หมายถึงว่าคุณมา one stop service ได้กินได้เที่ยวได้เล่นได้เรียนรู้แล้วก็ได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วก็นอกจากนั้นได้ฟังคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่มันก็มีผสมผสานกันเพราะฉะนั้นเป็นงานวัดผสมกับความเชื่อแล้วก็เรื่องราวที่มีเรื่องราวของรถไฟเป็น126 ปีมีเรื่องราวเล่าให้ฟังประชาชนได้มาเรียนรู้ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันสู่อนาคตครับ
ชอบความคลาสสิกค่ะ ความคลาสสิกของรถจักรรถไฟต่างๆอะค่ะ มันเป็นโอกาสที่เปิดให้คนบุคคลภายนอกได้เข้ามาสัมผัสค่ะ
ใช่เพราะโรงงานเนี้ยคือเราขับรถผ่านบ่อย แต่เราแบบไม่เคยได้เข้ามาเลย เราอยากเข้ามานะเราไม่มีโอกาสแต่ว่าเป็นโอกาสแรกเลยที่ได้เข้ามาถ้าถามว่าส่วนตัวเราชอบโซนไหนเราชอบทุกโซนนะทุกอย่างมันแบบคลาสสิกหมดอะไม่ว่าจะเป็นตัวรถไฟ สายมู สายหลอนอย่างเงี้ยสายของกินแบบเหนื่อยแล้วก็พักของกินอะไรเงี้ยแบบมันครบอะเราว่าโอเคงานนี้แบบงานเดียวจบอะไรเงี้ย
การรถไฟเนี่ย มันจะต้องเดินเดินไปอีกยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่รถไฟอยากจะเป็นหรืออยากจะให้รถไฟเป็นรถไฟ ซึ่งมี คือโครงข่ายของทางรถไฟมากมายมีสถานีอยู่มากมายมีโน้ตฮาวมีคนที่เก่งอยู่ในการรถไฟ รถไฟควรจะเป็นแพลตฟอร์มใช้แพลตฟอร์มนี้แล้วก็สามารถได้ประโยชน์ ในทางธุรกิจในทางการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เข้ามาสัมผัสรถไฟแล้วรู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มนี้ เพราะฉะนั้นอยากจะให้สิ่งที่ผมต้องตั้งใจจะเป็นก็คือว่าใครใช้สถานีกลางบางซื่อใครมาใช้สถานีหัวลำโพงก็ได้ประโยชน์ในทางธุรกิจของตัวเอง ใครไม่ใช้ก็อาจจะเสียเปรียบ อย่างนี้ครับจะเป็นตัวตอบโจทย์ได้จริง ๆ แล้ววันหนึ่งรถไฟนอกจากจะ พลิกฟื้นในเรื่องของผลประกอบการแล้ว รถไฟจะเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญของประเทศนี้ครับ
เราควรจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะแล้วควรจะเปิดนะพื้นที่เนี่ยให้คนนอกได้เรียนรู้ได้มา เรียนรู้เรื่องระบบรางให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ให้ใช้ระบบรางมากขึ้นซึ่งมันเป็นการช่วยชาติอีกทางหนึ่งครับ
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าที่ท่านที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ชิ้นส่วนทุกชิ้นรถไฟเรา100 กว่าปีนะครับ เราจะต้องทำเองทั้งหมดแม้แต่ระฆัง อันนี้นี่คืออะไรเนี่ย
ต้นแบบ นี่คือแท่งห้ามล้อ
แท่งห้ามล้อซึ่งเป็นเราผลิตเป็นโมขึ้นมาก่อน
แท่งห้ามล้อไว้เบรก เป็นโมเป็นไม้ทั้งชิ้น
ฝีมือคนไทยนะครับ
นะอันนี้เบานะฮะเดี๋ยวไปดูของจริงก็เหมือนอย่างนี้เลยแต่หนักมาก
อันนี้เป็นไม้ซึ่งเป็นโมนะครับ ซึ่งก็ต้องขึ้นรูปแบบขึ้นมาแล้วไปหล่อเป็นเหล็ก ถูกการถ่ายทอดไว้ที่นี่เป็น100 ปี ก็ต้องขอบคุณนะครับรฟท.ซึ่งอุตส่าห์เก็บไว้ ให้เป็นเรื่องเล่า ถิ่นซ่อมบำรุงดูแลรักษาก่อกำเนิดช่างต่างๆมากมายและที่ท่านเห็นอยู่ครับ
มันเป็นโมทุกอย่างอุปกรณ์ไม่แค่แก้วยังเป็นไม้เลย
โดยใช้ไม้ก่อน
ใช่เป็นไม้นะครับที่แขวนเสื้อเป็นไม้เป็นไม้อะไรเป็นตะขออย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นโมให้เขาเดี๋ยวนี้เราก็ใช้โฟมแล้วก็ยิงเลเซอร์โรงแรมราชธานีเก่าอันนี้ก็เป็นก๊อกน้ำมันพวก
โอ้โห นี่อะไร โมอะไรเนี่ย หล่อก๊อกน้ำ
ท่ อ
แสดงว่าเมื่อก่อนเราหล่อเองเลยนะครับ
ก็หล่อเองต้องเป็นไม้ก่อนไง ระฆังกว่าจะหล่อได้ก็ต้องเป็นไม้ก่อนเป็นต้นแบบเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเรียกว่า pattern shop ภาษาไทยเรียกว่าโรงกระสวนก็คือโม
อ๋อ
die cut เนี่ยแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้อันนี้เป็นไม้ทั้งแท่งเลยนะ
ท่านผู้ชมครับดูนี่คิดว่าระฆังไม่ใช่นะครับนี่เป็นไม้เป็นโมนะครับเป็นแบบหมายความว่าแบบเพื่อจะหล่อโลหะให้เป็นรูปทรงนี้
ใช่
วันนี้เราในฐานะคนไทยยุคปัจจุบันนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ภูมิปัญญา ของคนไทยนะครับเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เราจะต้องภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยของเรา โอ้โหเยี่ยมมากเลยผมไม่มีความ ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับสำหรับที่นี่ในการจำลอง หรือในการ create ธีมของงาน มีความเชื่อความศรัทธาเป็นวิถีชีวิต นะครับธีมคือขนหัวลุก มีการละเล่นนะครับซึ่งเป็นงานวัด มีการคัดกรองทุกอย่างดูแลอย่างดีมาก ขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทย ผู้ที่มีพื้นที่อันทรงคุณค่าแห่งนี้บริเวณมักกะสัน
ค่ะก็สำหรับงานนี้นะคะก็ดีใจก่อนเลยอย่างแรกเลยได้ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สักทีบรรยากาศในงานก็อย่างที่เห็นนะคะคนก็ให้ความสนใจ แต่ก็ดีใจค่ะเห็นมาขนาดนี้บรรยากาศในงานถือว่าครั้งแรกที่จัดที่นี่ดีทีเดียวค่ะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ได้จัดอีกเพราะว่าพื้นที่มันจะได้ไม่ถูกเงียบเหงาเหมือนกับที่ผ่านๆมาถ้าเกิดใครผ่านเส้นนี้จะรู้ว่ามันถูกทิ้งไว้นานมากจริงๆ
เข้ามาความรู้สึกก็คือโซนรถไฟครับก็ได้ความรู้ก็มีกิจกรรมต่างๆของการรถไฟแล้วก็มีขายของอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โซนอาหารเยอะมากครับ รวมๆแล้วก็บรรยากาศดีครับเดี๋ยวรอมืดอีกนิดนึงน่าจะ เข้ากับธีมงานได้ว่าขนหัวลุกครับ
ชอบนะคะบรรยากาศมันน่าเดินเนอะมันแบบว่ามันเหมาะกับวันหยุดอะไรเงี้ยให้แบบคนในครอบครัวพาเด็กกันมาเดินอะไรเงี้ย
ตอนแรกยังคิดอยู่เลยว่าเขาจะจัดแบบว่าตลอดไหมให้มันเป็นตลาดที่แบบว่ามีงานตลอดแถวเนี้ย
ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ย
ก็ดีนะคะไม่เคยมา เที่ยวงานอะไรประมาณนี้ในกรุงเทพเลยอะค่ะตั้งแต่เข้ามาก็เรียกว่ายังไงอะบรรยากาศคือ คล้ายๆเหมือนเรามาบ้านผีสิงเลยเนาะพอเห็นว่ามันมีงานอย่างเงี้ยเนาะก็เลยชวนกันมาเลยอะค่ะชอบ
คือผมก็ประสานทุก generation กันแล้วกันนะฮะจริงๆแล้วเราก็อยู่ generation ปลายๆแล้วแต่วันนี้ที่เห็นเนี่ยนอกมี generation เพราะว่า ถ้างานแบบนี้ไปจัดในที่โล่งแจ้งเนี่ยนะมันก็สามารถพาเด็กมาได้แล้ววันนี้เป็นช่วงของปลายโควิดเนาะเพราะฉะนั้นคนก็อาจจะวันนี้ที่เห็นมาก็ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวที่พาลูกพาหลานมานะครับแล้วก็เป็นคนที่รักรถไฟก็มาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาส่วนใหญ่เป็น ในสื่อของโปรโมเตอร์ที่เป็นชาวฝรั่งเนี่ยชาวอังกฤษเนี่ยเขาก็ช่วยโปรโมทแต่คิดว่างานนี้ก็ผสมผสานได้ทุก generation แต่งานวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ได้มากที่สุดเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าคนเริ่มออกมาใช้จ่ายเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเมืองไทยก็ควรจะมีแหล่งเรียนรู้นะฮะใช้พื้นที่เหล่านี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์มากสุดเพราะฉะนั้นเราก็ผสมผสานระหว่างเก่ากับใหม่และอาคารไหนที่ไม่ได้ใช้ก็สามารถทำได้ถ้าจะทำแต่ว่ามันก็ต้องมีหน่วยงานหรือนโยบายที่ชัดเจนนะฮะวันนี้ก็ต้องคุยกับทางจังหวัดทางพื้นที่เองก็ต้องควรจะมาคุยกับทางหน่วยงานว่าเฮ้ยก่อนคุณย้ายผมขออนุรักษ์ได้ไหม ทำเป็นอะไรนะร้านค้าได้ไหมทำเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ไหมทำเป็นห้องสมุดได้ไหมก็ได้ ถ้าเราประสานงานในอนาคตโครงการต่างๆเนี่ยเราก็สามารถอนุรักษ์อาคารเก่าๆสถานีเก่าๆซึ่งมีเรื่องราวทุกสถานีมักกะสันเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ว่าเหมือนกับกลางกรุงเทพอะทุกคนก็อยากได้มักกะสันเวลารัฐบาลชุดไหนมาก็มักจะพูดถึงว่าทำเป็นเชิงพาณิชย์ใช่ไหมไม่เชิงอนุรักษ์แต่จริงๆมันสามารถอนุรักษ์กับพาณิชย์ก็ผสมผสานกันได้เป็น mixed use ที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดเป็นโครงการที่ทั้งอนุรักษ์และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติผมว่ามันก็เป็นทิศทางที่ดีกับประเทศชาติครับ
เราได้มีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่เกี่ยวขึ้นที่ทำมีอยู่แล้วเราจะเห็นว่ามีรถท่องเที่ยวไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับไปมีรถท่องเที่ยวพาไปน้ำตกนะครับที่เมืองกาญนะครับผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแควได้รับความนิยมมากครับเต็มทุกเที่ยวแล้วขณะเดียวกันใน1ปีจะมีอยู่ประมาณ7หรือ8ครั้งครับที่เราจะเอาหัวรถจักร โบราณเลยนะครับที่วิ่งได้จริงนะครับพาประชาชนไปไหว้พระ นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยุธยาหรือฉะเชิงเทรา แล้วการรถไฟก็ยังอยู่คู่ประชาชนอยู่ดีเราไม่คิดราคาแพงครับ นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนมีเงินเท่าไหร่ก็สามารถมานั่งรถไฟได้นะครับให้เป็นผู้แทนขององค์กรในการบอกเล่าให้กับประชาชนให้ฟังให้มากที่สุดครับว่าจริงๆรถไฟที่คุณรู้จักนั้นเนี่ยแตกต่างจากสิ่งที่คุณเห็นผมอยากจะนำเสนอสิ่งที่ดีๆงามๆที่ผมเข้ามาแล้วผมประทับใจแล้วอยากให้ประชาชนได้เห็นนะครับก็ หลายๆกิจกรรมก็จะเป็นสิ่งที่สะท้อนความคิดนี้ออกมานะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ของการพัฒนาต่อยอด โดยใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรม เป็นเพียงการจัดงานนะครับ ได้นำเอาเรื่องเล่าเอาตำนาน มาตั้งเป็นชื่องานขนหัวรุก การออกแบบตัวหนังสือการออกแบบร้านรวงต่างๆน่าสนใจและน่าชื่นชม นี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติ ต้นทุนทางวัฒนธรรม เราเชื่อเหลือเกินว่า จะเป็นพลังสำคัญในการสร้างชาติสร้างรายได้ สร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนครับ